สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เรารีวิวกลางแดดมากๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ลูกปัดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่แถวๆบ้านบึงนะคะนำรถไททันตอนเดียว 4 wheel เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นตัวช่วงสั้นนะคะ รุ่น SWB นะคะนำมาส่งมอบให้ลูกค้าถึงที่จังหวัดชลบุรีนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะว่าแต่งค่อนข้างหนักมากนะคะ แต่งอัปเกรดภายในทุกอย่างนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าของล้อเลยค่ะ ลูกค้าใส่เป็นยางโตโยไทนะคะ ตัวนี้มากับแม็ก Evo นะคะ Evo สีขาวค่ะ ยางโตโยไทนะคะ ขนาดอยู่ที่ 26570 R16 ค่ะ ไม่ต้องยกนะคะตัวนี้นะคะ เป็นไงคะ แม็กกับยางเข้ากับตัวรถไหมคะตัวนี้เป็นตัวช่วงสั้นของเรานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวบังโคลน Ralliart สีแดงแบบนี้เลยนะคะ ตัวบังโคลนตัวนี้สามารถมีให้ลูกค้าเลือกได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะชอบเป็นสีแดง สีดำหรือเป็นสีดำแดงนะคะ เรามีของเล่นชุดแต่งให้ลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วที่เราอัปเกรดมานะคะ มาดูนะคะว่าเราอัปเกรดอะไรบ้าง เดี๋ยวปัดทำให้ดูก่อน นี่เป็นไงคะ ที่อื่นทำไม่ได้นะคะ ที่ลูกปัดเท่านั้นนะ ลูกปัดบอกเลยในการอัปเกรดด้วยค่ะ เราติดตั้งตัวกระจกพับไฟฟ้าให้ลูกค้านะคะ สีดำแบบนี้นะคะ มีให้เลือกทั้งสีดำและสีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวทำกุญแจตัวนี้ด้วยค่ะ กุญแจ KOS นะคะ ระบบ Immobilizer นะคะ ตัวนี้ใช้ระบบแท้นะคะ ใช้ของจริงนะคะ สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ นี่ไม่ต้องใช้รีโมทกดนะคะ ประมาณนี้ มาดูด้านในกันบ้างค่ะว่าด้านในเนี่ยลูกปัดแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างเลยนะคะ ด้านในนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานี่เลยค่ะ ด้านในนะคะ เราทำเป็นปุ่มกด start push start ตัวนี้เป็น Ralliart แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สีแดงแบบนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ตัวกระจกพับไฟฟ้าตัวนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้ค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Ralliart แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวเรือนไมล์ของไททันนะคะ ตัวนี้มาคู่กันเลยจะได้ดูแบบว่าเข้าเซตกันเลยนะคะ เดี๋ยวลูกปัดลองสตาร์ทให้ดูนะคะ ว่าตัวนี้สตาร์ทแล้วด้านในจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะ สตาร์ทเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกความเร็วที่พวงมาลัยสามารถใช้งานได้จริงนะคะ นี่นะคะ ล็อก Cruise Control นะคะ ตัวเครื่องเสียงที่พวงมาลัยฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ด้านในเป็นยังไงบ้างคะ ไม่เหมือนไททันตอนเดียวเลยเนาะ ตัวตอนเดียวนะคะ ตัว SWB จะไม่มีตัว diff lock ให้นะคะ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวช่วงยาวจะมี diff lock ให้นะคะ ตัวนี้ค่ะเป็น 4 wheel นะคะ ใส่ชุดหน้าจอ Android มาเรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะว่าด้านหลังเราแต่งอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ เราก็ใส่เป็นกล้องถอยแท้แบบนี้ให้ลูกค้านะคะ ใช้วิธีเจาะฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวช่วงสั้นของเราจะแตกต่างจากช่วงยาวตรงไหนค่ะ เขาจะไม่มีตัวขอขอแบบนี้ให้นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็เราตัดต่อกระบะ liner ใส่ในตัวท้ายเรียบร้อยนะคะประมาณนี้ช่วงล่างเขาก็เหมือนกันค่ะ ตัวแหนบเขาจะอยู่ใต้เพลานะคะ ไม่เหมือนตัวช่วงยาวแหนบจะอยู่บนเพลานะคะ แล้วก็ความสั้นของเขาจะแตกต่างกันอยู่ 20 เซนติเมตรนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนถูกอกถูกใจการแต่งแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อลูกปัดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0816414576 ค่ะ ตัวช่วงสั้นของเรามีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ไม่ต้องรอรถนะคะ สามารถรับรถได้เลยนะคะเราก็พร้อมแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ลูกปัดขออนุญาตไปส่งรถก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ